ขอเชิญทุกท่านพบกับพูดพร่ำทำเพลงนะครับ ตามหาความจริง หลังจากอันนี้นะครับพี่จุ้ยรออยู่ อาตมาต้องบอกก่อนว่าในฝั่งอาตมาเนี่ยไม่มี powerpoint เหมือน Lightning ที่จบไปอาตมามีแต่ power พระฉะนั้น จะเชิญทุกท่านพนมมือ อิมานิ มยังพันเต information นานิ เอาเอาไว้แค่นี้แล้ว ประเด็นของอาตมาคือต้องการจะบอกว่าวิธีคิดในแง่ของบริจาคข้อมูลลวงก็คือการที่อยากให้นึกถึงสังฆทาน สังฆทานคือการที่ชาวพุทธเราเนี่ยถวายภัตตาหารพระโดยไม่รู้จักพระรูปใดรูปหนึ่งแต่ถวายเพื่อพระสงฆ์ทั่วไปที่ท่านสละชีวิตมาศึกษาปฏิบัติธรรมแล้วก็เผยแผ่ธรรมแล้วพุทธศาสนาอยู่มาได้แบบนี้ดังนั้นการที่ญาติโยมบริจาคข่าวลวงนั่นเท่ากับทำให้สังคมอยู่อย่างสงบสุขคือแทนที่จะแชร์ไปแล้วคนเข้าใจผิดคนรู้สึกเกลียดชังกันโยมสแกนอันนี้เลยฮอนแล้วก็ใครสแกนแล้วบ้างฮอนยกมือบ้างนิดนึงใคร add Cofact แล้วเชิญรับซองผ้าป่าหนึ่งซอง เป็นของขวัญให้จากทางฝั่งพระคือจะบอกว่าถ้า add แล้วเนี่ยคือเวลาญาติโยมเจออะไรแทนที่จะอาตมาเข้าใจว่าญาติโยมบางส่วนนะฮอนเท่าที่สังเกตเห็นจะมีความรู้สึกว่าอยากจะใช้ข้อเดียอยากจะเป็นคนแรกที่เอาข้อมูลนี้ไปแชร์ให้คนอีกกลุ่มหนึ่งอ่านซึ่งบางครั้งเนี่ยความภาคภูมิใจนั้นมันนำมาซึ่งความเข้าใจผิด ความคลาดเคลื่อนยกตัวอย่างง่ายๆฮอนอันนี้ต้องบอกว่าอาตมาเนี่ยเพิ่งกลับมาจากอินโดเมื่อวันที่ยี่สิบหก เดิมไม่ได้มีกำหนดมาขึ้นเวทีกับโยมเก๋เนาะฮอนตอนแรกขอบิณฑบาตไว้เป็นคลิปวิดีโอแต่อาตมาก็ตัดสินใจบินมาแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตเบิกค่าเครื่องด้วยเนาะ พอบินมาปุ๊บเนื่องจากโยมพ่อไม่สบายฮอนวันเกิดเหตุแผ่นดินไหวอาตมาอยู่ชั้นยี่สิบโรงพยาบาลหัวเฉียว พระสติดีตอนแรกที่มันปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บอาตมาคิดว่าตัวเองเวียนหัวเพราะบินนานหรือเปล่าสักพักเห็นมันแบบสั่นไหวจริง แล้วก็ปรากฏว่าญาติโยมก็แตกตื่นลงไปพระพระก็นิ่งมากเพราะไปไหนไม่ได้โยมพ่อนอนอยู่บนเตียง ประเด็นคือในขณะเคลื่อนไหวเสร็จแล้วเนี่ยก็มีข่าวบอกว่าเอ้ยอยากไปไหน after shock จะมาตอนบ่ายสองครึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับประเด็นของอาตมาคือไอ้ข้อมูลพวกนี้มันสื่อสารกันเร็วมากและนึกสภาพความปั่นป่วนคนก็ลังเลว่าเอ๊ะตกลงว่าจะขึ้นกลับไปได้ไหมคนไข้ที่กำลังวิกฤตอยู่จะทำยังไง นี่แหละคือสิ่งที่เราแชร์ไปโดยที่เราหวังดี โดยข้อที่จริงตอนนี้โยมเก๋ทราบนะฮอนไม่มีไม่มีข้อข้อมูลนั้นไม่ได้เป็นจริงเนาะฉะนั้นประเด็นของอาตมาคือหลังจากนี้เป็นต้นไปความภาคภูมิใจที่จะบอกว่าแชร์ในกลุ่มนี้ก่อนคนเราเป็นคนแชร์ก่อนชวนญาติโยมนึกถึงสังฆทานนึกถึงการที่พระเจ้าบอกว่าการให้ทำเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง โยมเอาความรู้ที่ไม่แน่นอนว่ามันเอ๊ะถูกหรือผิดแชร์เข้าไปใน Cofact แล้วถ้าโยมเป็นคนแรกที่แชร์ข้อความจะขึ้นมาเลยว่าส่งข้อความนี้เป็นคนแรกในโลก โยมทดลองได้นะฮะอาตมาได้มาแล้วสองครั้ง ฉะนั้นชวนญาติโยมพอทำอย่างนี้บ่อยๆสิ่งที่จะเกิดมาคืออะไรคือการที่ทีมตรวจสอบของ Cofact ที่เมื่อกี้เห็นขึ้นมาบนเวทีทั้งหมดจะมีข้อมูลแล้วพอคนที่สองเขามาแชร์มันก็จะมีการขึ้นมาว่าอ๋อเลือกอันนี้นั่นหมายความว่าณขณะนั้นอาจจะมีข้อมูลข้อมูลนี้มากขึ้นอาตมาเชื่อว่าถ้าญาติโยมทำแบบนี้นึกสภาพสังคมไทยจริงๆสมัยก่อนงานวัดที่มีทุกวันพระญาติโยมไปทำบุญคือสถานที่ที่คนไปทำ fact checking และเผยแพร่ dismiss information ในเวลาเดียวกัน คือโยมไปเมาส์มอยบ้านนั้นอย่างนี้บ้านนี้อย่างนั้นแต่ในขณะเดียวกันก็มีโอกาสที่จะมา fact check กันว่าตกลงที่พูดที่เมาส์มอยกันนั้นจริงหรือไม่จริงฉันชวนญาติโยมทุกท่านนะฮอนที่ตอนนี้โอ้โหขมักเขม้น add อะไรกันใหญ่เลยโยมอย่าเพิ่งส่งตอนนี้นะฟังอาตมากับทางสแกมปิฟายให้จบก่อนฉันฝากว่าถ้าเกิดเราช่วยกันทำอย่างนี้นั่นคือเราทำให้ทุกคนมีส่วนร่วมกับการสร้างสังคมอุดมปัญญา เนี่ยคือรู้ตื่นเบิกบานและโยมสามารถไปคุยได้ว่าก่อนเธอจะแชร์อะไรเนี่ยเธอเอาไปแชร์ใน Cofact หรือยังที่คุณกิติพูดว่าสื่อมืออาชีพทำอาชีพเป็นสื่อนั้นถูกต้องนะฮอนเราพึ่งพาได้แต่อย่าลืมว่าวันนี้ สื่อที่เป็นคนที่อย่างนั่งกันอยู่อย่างเงี้ยเราเป็นคนที่ทำให้ข้อมูลหลายส่วนมันกระจายไปในหมู่ของเราแล้วมันมันขึ้นไปไม่ถึงข่าวช่องสามหรือไทย พี บี เอส ฉะนั้นอาตมาชวนญาติโยมอาตมาไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์อาตมาเป็นอินฟลูเอนสงฆ์ เป็นพระฉะนั้นชวนญาติโยมวันนี้ฝั่งนี้อาตมาเข้าใจวันนี้เข้าใจว่าญาติโยมฝั่งนี้ทำให้อายุเฉลี่ยของกลุ่มผู้ฟังสูงขึ้นอนุโมทนาอย่างยิ่งชวนญาติโยมไปเข้าถึงอินฟลูเอนสงฆ์และชวนพระอาจารย์ท่านช่วยกันชวนญาติโยมเข้าไปที่บริจาคข่าวลวงที่ Cofact Thailand และอาตมาเชื่อว่าถ้าเราช่วยกันทำแบบนี้จะทำให้สังคมไทยรู้ตื่นเบิกบานและเมื่อเป็นแบบนี้ทุกคนจะมีต่อมเอ๊ะขึ้นในอัตโนมัติลองนึกภาพอาตมามายืนอยู่ตรงนี้ได้เพราะโยมเก๋สุพิญญากลางนรงค์นิมนต์พระ รอบที่แล้วมีงานพระมาไม่ได้ก็นิมนต์บันทึกวิดีโอฉะนั้นถ้าเกิดโยมช่วยกันเปิดพื้นที่ให้สติให้ปัญญาดูด้านขวาเนาะ fact free fair จะเกิดขึ้นได้ถ้าโยมทุกท่านทำตัวเหมือนโยมเก๋คือเป็น friend เป็นกัลยาณมิตรให้กับพระพระก็เป็นเป็นกัลยาณมิตรให้กับโยมต่อและโยมก็เป็นกัลยาณมิตรให้กับทุกคนให้เกิดการเช็คข้อเท็จจริง fact ให้ฟรีจาก bias อคติต่างๆและทำให้เกิดแฟร์ความยุติธรรมกับทุกคนไม่งั้นสุดท้ายแล้วถ้าเราไม่มีอันนี้สุดท้ายเราจะมีแต่ความ fear ความ fierce แล้วมันจะนำไปสู่ความ fail